ผมอนันต์อีกครั้งเลยนะครับวันนี้นะครับ จะมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft เลยนะครับ เห็นว่าวันนี้เขาจะมีกิจกรรมกันด้วยนะครับ ผมก็อยากจะลองไม่ไม่ใช่ครับทำผิด แป๊บนึงนะครับผมขอล็อกอินนะ ครับผมเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้อะ ทับ L O G I N เว้นวรรค N แปดห้าหกห้าสี่ห้า ได้แล้วนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยทุบลงมาใครทุบแอดมินครับ อะไรอะ ทำอะไรอะเล่นอะไรกัน ครับ ก็วันนี้นะจะมาพาทัวร์เซิร์ฟกันเลยนะครับ เฮ้ยอะไรอะ แอดมินเสกอะไรมาเล่นเนี่ย แอดมิน ตบไม่ได้นะมีเฉพาะแอดมินตบได้นะ กับก็เจอแอดมินกันเลยนะครับเนี่ยครับแอดมินเอาแอดมินหายไปไหนครับแอดมิน แอดมินแอดมินนี่ครับแอดมินนะครับ เนี่ยครับนี่ครับนี่ครับแอดมินแอดมินนี่ครับเขาเขา เขาคือแอดมินนะครับนะครับแอดมิน นี่นะครับแอดมินแอดมิน ครับผมก็วันนี้จะมามาทัวร์ทัวร์เซิร์ฟกันเลย ครับก็มีเซิร์ฟนะเดี๋ยวประมาณตอนหกทุ่มหนึ่งจะมีกิจกรรมตรงนี้นะ นี่ก็เป็นกฎ ของใครอยากได้ยศ ยูทูบเบอร์ มี sub หนึ่งพัน sub ถึงจะอันนี้ได้นะฮะ ก็คือมินิเกม เอ่อ PVP รวม นี่ก็สกายวอล นี่อ๋อนี่คือสร้างบ้านนะครับนี่มาดูกันเลย นี่คือ PVP รวม นี่คือ Lucky Wall ครับนี่ครับยศยูทูบเบอร์ผ่านมาเมื่อกี้ให้นะนี่ก็คือ Sky Wall นี่ก็คือ PVP หนึ่งหนึ่งนี่ก็คือ เอิ่มสร้างบ้านนะครับ นี่นะครับก็จะเจอกับ skin โอแหลก ครับผมก็จะเล่นในมินิเกม คิด PVP เลย นะครับผมก็จะให้ดูสายนะครับ นี่ก็คือสายยา สายใช้ยากระโดดใช้ยาวิ่งไวนี่สายธนูมั้งเออใช่ นี่อะไรไม่รู้ครับแต่ผมจะเล่นสายนี้ ครับโอเคครับ ผมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก่อนหน้านี้ดูสกอร์ผมได้ครับเก้าสิบตายสิบเอ็ดนะฮะ กากไหมล่ะ จะมาดูก่อนว่าเอานายไม่ลงไปละ นาย นาย จะรอไอ้หลวงครับเอาแล้วไงครับ นี่ฮะเขาก็จะให้ของมาคือดาบ เห็นเอ็นชาร์จไฟโอ้นายไม่ลงมา นายลงมาลงมานายนายนาย นาย อ๋อเขาไม่ลงมานะโอ้โอ้ อู้เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ผู้ประสงค์ร้ายของเราครับเจอแล้วครับของร้ายครับ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ผมแพ้ผมว่า ผมไม่ค่อยเก่งเรื่อง PvP เลยนะ เออ ฮะมันยืนโอ้ยแหลก แอดมินทำอะไรเนี่ยแอดมิน อ๋อ เออ อ่ะแอดมินครับแอดมินผมขอแอดมิน ฮะ ต่อไปเลยครับ ตัวมินิเกมคลิป PvP ก็คือ PvP รวมนะ ต่อไปจะให้ดู Lucky Wall มันรอนานเออ เดี๋ยวพาไปดูพวก นี่ PvP หนึ่งหนึ่ง เสียงแม่ผม นี่นะครับคือ PvP หนึ่งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย แฮกปะเนี่ย เอิมเอิมเอิมไม่มีเซิร์ฟให้เราเล่นเลยเหรอ มันจะเริ่มเกมไปแล้วอะ มาใครอยากสู้กับผมก็มามามา อ่ะอ่ะใครอยากสู้กับผมก็มา ในนี้แล้วกันนะ ใครอยากสู้ก็มานะครับ เดี๋ยวผมวิ่งรอนี่ก่อน วิ่งรอ เดี๋ยวพอคู่ต่อสู้มาผมจะให้ดู โอเคนะครับนี่คือคู่ต่อสู้มานะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอยี่สิบวิจะเริ่มแล้ว นี่ก็คือการสู้อย่างไม่มีการออมมืออะไรครับ ห้า สี่สามสองหนึ่งเริ่มแล้วครับ ยิงมาดิ ยิงมาเลย ยิงมาเลย ฟุบอ่ายิงมาครับ หลบไปทั้งวันครับ หลบได้ทั้งวันโอ้ หลบไม่ได้ทั้งวันแล้ว โอ้โหหลบครับ มันกากเรื่อง PVP นะผมพูดแล้วนะ ฟึบ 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 ฟึบหลบครับฟึบฟึบฟึบเก็บลูกธนูให้ได้มากที่สุด เก็บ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  ยิงไปนะครับ ทำอะไรเขาทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับจังหวะนี้ก็ คิวก็แล้วครับจังหวะนี้ เขาติดกำแพงนะเขาติดกำแพงนะ ตีเข้าไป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  นะครับ ไปจะหมดละโอ้ไม่ไม่ไม่ อย่าเพิ่งมาตรงนี้อย่าเพิ่งมาตรงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตีไปตีไปนั่นแหละครับชนะนะครับผม ผมชนะนะครับ เนี่ยคนนี้ที่ผมที่ผมแข่งด้วย ชนะขนาดไปเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันนะ เออ หนึ่งรับสี่เอาดีไป เอาสามไปเลยอ่ะ นี่ก็ PVP กัน เยอะนะ เดี๋ยวจะมา อี พี สองใน แนะนำเซิร์ฟนี้นะ อี พี สองมานะฮะ จะชวนเล่น นะใครอยากเจอผม ในเซิร์ฟอย่างนี้ก็เล่นได้นะ จะเล่นตอนนี้ให้ดูตอนนี้ ยิงมันดิยิงมันดิ ยิงมันดิ ยิงมันดิยิงมันดิ ยิงมันดิ ยิงมันดิยิงมันดิ ยิงมันดิ ยิงมันดิ จุบ ลิงมันตรงนี้ โอ้ย หมดเกมไปแล้วโอ้แบตจะหมดแล้ว เนี่ยเราก็กินแอปเปิ้ล ทองไปเลยครับ เป็นลุมกันเลยครับ ต่อเลยครับ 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 ตีเขารู้ครับตีเขารู้เลย เขาติดมุ้งเขาติดมุ้งนะเขาติดมุ้งครับ ตีเข้าไปนะครับตีเข้าไปนะครับตีเข้าไปเลยนะครับตีเข้าไปเลย นะครับเขาก็คิวกันครับ เราก็ไปเสือกครับเราก็ไปเสือก ลงมัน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 เลยลงมันเลยลงมันเลยลงมันลงมัน ลงมันลงมันลงมัน ลงมัน มาดิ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 มึงตายซะตายซะ ชาร์จก่อนครับ ไปแล้วครับ แล้วก็ยิงที่ครับลงนะครับ ทีมทีมมันอะทีมมันอะเอาไม่ทีมครับ จะลุมคนนี้ก่อนเลยนะครับ คนนี้ใกล้ตายก่อนเลยครับ คนนี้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 ตีเข้าไปครับตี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  วางเลยครับวางน้ำเลยครับรอเลยครับ เอาคนนั้นยังไม่ตาย อย่างน้อยเราก็วิ่งหนีเขาก่อนนะ จะรอดไหมเรา จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหมเนี่ยจะรอดจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม เพื่อนจ้าช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนเห็นใจผมครับขอกินนะครับขอกินก่อน ขอกินก่อน จะตายแล้ว เชี่ย ครับ โอ้ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน จะตายแล้วจะตายแล้ว สาดโบครับสาดโบครับสาดโบสาดโบครับ สาดลูกกระสุนแล้วครับ นะครับ พร้อมแล้วครับ ไม่แอบตั้งนาน โอ้โหดนี่หว่าคนนี้ กดแอปเปิลก่อนเลย ชาร์จเมนด้วย อืม วิ่งแบบสวิงลิงโก้แล้วครับ สวิง วิ่งโก้ มาดิมามาดิมาดิ มาผมแหลก เกมนี้ก็ไม่ค่อยแหลกนะแต่ เครื่องผมกากเองนะครับ มีคนเข้ามาเสือกว่ะ เขาสู้กันแล้วเขาสู้กันอยู่เขาสู้กันอยู่เดี๋ยวผมจะไปเสือก นะครับแอปเปิลชาร์จก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะแอปเปิลโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับพี่ วางบล็อกอย่างสุดชีวิตครับวางบล็อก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  โอ้ตกใจตกใจตกใจสาดสาดกระสุนนี่ครับสาดกระสุนนี่ครับ โปรดีโปรดีโปรดีอะไรล่ะโปรดีอะไรล่ะ อ๋อครับมันแชทรวมนะขออภัยด้วย มันมีเข้ามาเข้ามานะ แชทรวมครับ เออผมวิ่งอันดับแรกผมวิ่งละผมวิ่งละ ผมวิ่งละ ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับโอ้แบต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  ไปแล้วไปแล้วครับยิงไปแล้วครับยิงไปแล้วครับ เดินตัวครับ เข้าไปเจือกเลยแล้วครับ ทีมครับทีมครับเราทีมเราทีมเราทีม เราทีมเราซีรีส์เราซีรีส์เราซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ โอ้ยแม่งลุมนี่หว่า ไปแล้วผมวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับลุมครับ มันทีมครับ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  ผมไม่ไหวแล้วครับจะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ จะไปว่าวิ่งไปก่อนนะ เก่งมากค่ะเก่งมาก กินแอปเปิลตรงนี้ก่อนครับ กินก่อนเลยนะครับ โอเค เต็มที่แล้วครับ ยิงไปเลย ชนะเปล่าครับ ชนะเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ